พี่ตั๊กนะอยากจะบอกทุกคนว่าหลังจากที่มีคนท้าพี่นะว่าเฮ้ยตั๊กท้าให้กินเลยลองกินพี่กินมาแล้วหนึ่งเดือนนะจ๊ะจากที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกปวดเอวนะต้องกินยาแก้ปวดเลยนะพี่อ่ะบอกให้ตอนนี้ไม่ต้องเลยจ้ะลืมยาแก้ปวดไปเลยใส่ลิ้นชักปิดไปเลยนะจ๊ะกินแค่ตัวนี้อย่างเดียวนี่เลยเธอใครที่กลัวการกินคอลลาเจนนะพี่ท้าเลยนะทุกคนพี่โดนท้ามาแล้วพี่เลยอยากจะท้าทุกคนบ้างเพราะมันดีจริงๆรสชาติก็ดีหอมเมลอนมากๆเลยอ่ะอืมกินง่ายมากๆและไม่ต้องกลัวอ้วนนะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะและที่สำคัญส่วนผสมเขามีใบวิจัยรับรองว่าช่วยในเรื่องกระดูกจริงๆและตามข้อต่างๆหัวโขงหัวเข่าข้อต่อต่างๆนะช่วยได้จริงๆพี่ตั๊กทุกวันนี้ไม่ต้องกินยาแก้ปวดแล้วจ้ะกินแต่นี่เท่านั้นเลยยูจิเพียวคอลลาเจนเท่านั้นจ้ะวันนี้พี่จะมาในโปรโมชั่นที่ทุกคนจะคาดไม่ถึงค่ะเพราะวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งในราคาสามร้อยเก้าสิบค่ะและใครนะที่อยากจะลองนะพี่อยากให้ทุกคนเปิดใจลองโปรนี้เลยมันคุ้มมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะเอาโปรนี้ไปเลยจ้ะลองดูค่ะพี่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะหนึ่งแถมหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ